ไข่มีไอเดียมาสักพักแล้ว ตั้งแต่ตอนไปตรวจสุขภาพ เสร็จแล้วเราก็คิดว่าโอเค เราคงไม่จำเป็นหรอก เพราะว่าตอนเรามีเลสอ่ะ เราก็ติดง่ายมากๆอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเออตัวเองคงยังแบบ ไม่จำเป็นหรอกอะไรเงี้ย แล้วก็ยังคุยกับคุณหมอว่า โอเค เรายังไม่มีสามีแล้วก็ไม่มีแผนที่จะมีด้วย แต่คุณหมอบอกว่าไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน เพราะว่านี่คือช่วงสุดท้าย ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบอกเฮ้ยช่วงสุดท้ายเลยเหรอ เราสามหกเองอะไรเงี้ย ปรากฏคุณหมอก็เลยลองให้ตรวจเลือดเพื่อที่จะดูฮอร์โมน สรุปก็คือฮอร์โมนสวิงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฮอร์โมนค่อนข้างสวิง แล้วก็อาจจะมีภาวะรังไข่เสื่อมด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นโค้งสุดท้ายของแพทแล้วจริงๆที่จะเก็บ แล้วก็จะเก็บครั้งนี้ก็จะอยู่ได้แค่ไม่เกินห้าปี
แต่ไข่ไม่ได้ฝ่อใช่ไหมครับตอนที่คุณหมอได้
มันจะน้อยลงค่ะ
อ๋อ
ก็แปลว่าถ้าตอนนี้แพทอยู่ในกระบวนการและหมายความว่าก็จะต้องหาคุณหมอทุกเดือน เจาะเลือดทุกเดือน แล้วก็ ดูอัลตราซาวด์ดูไข่ทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะน้อยลงไหม ฮอร์โมนจะสามารถเก็บได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ยังค่ะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าคุณหมอบอกเก็บได้ห้าปีแพทคิดว่านี่แหละฉันให้เวลาพวกเธอห้าปี
ไม่
วัดรวมแล้วก็คือฉันพร้อมหมดไข่ฉันก็พร้อม
ระหว่างไข่มันอยู่ได้นานหรือว่าสามีอยู่ได้นานกว่า
ฉันว่าไข่ฉันอาจจะอยู่ได้ ได้ไม่รอถึงสามีหรือเปล่าไม่รู้
เออแล้วแบบแล้วอย่างเงี้ยจะเราจะทำยังไง
แต่ก็คือเอาตอนนี้ก็คือบอกทุกคนเลยว่าเออใครที่เล็งฉันอยู่อ่ะ เออฉันมีเวลาให้พวกเธอห้าปี นอกจากไข่แล้วผนังมดลูกฉันด้วย ใช่
พอไปตรวจดูแล้วด้วยด้วยด้วยสุขภาพต่างๆมันมันหลายๆอย่าง
คือตอนแรกอะค่ะ แพทย์สุขภาพดีมาก แต่แพทย์ไม่เคยตรวจฮอร์โมนจริงจัง พอตรวจฮอร์โมนจริงจังถึงได้รู้ว่าตอนนี้เราเริ่มมีภาวะเขาเรียกว่ารังไข่เสื่อม แปลว่าการผลิตไข่ของเราจะเริ่มน้อยลงในทุกๆเดือนด้วยนะคะ ไม่ใช่ในทุกปีนะคะ
ตอนเก็บไข่ก็ไม่การันตีว่าได้
ใช่ค่ะ ซึ่งครั้งแรกที่ไปตรวจเนี่ยแพทมีสิบสองใบ ไปตรวจล่าสุดเหลือหกใบ หายไปครึ่งนึงเลย
อ่ะแล้วยิ่งจังหวะต่อไปแล้วจะยังไงคะ
ใช่ คุณหมอก็เลยบอกว่าโอเคหมอจะให้โอกาสเดือนหน้าอีกอีกเดือนนึงว่าจะยังจะเก็บได้ไหมอะไรเงี้ย
การฉีดกระตุ้นมันมันจะทำให้ไข่
ณตอนนี้แพทยังไม่ได้ฉีดเพราะคุณหมอจะรอดูอีกเดือนนึงว่าเรามีกี่ใบไข่เราไข่เราสมบูรณ์ที่จะฉีดได้ไหมและถ้าสมมติว่าคุณหมอบอกว่าโอเคพร้อมแล้ว แพทจะเริ่มฉีดกระตุ้นหนึ่งอาทิตย์เต็มๆค่ะ
เราเผื่อใจไว้ไหมคะถ้าเกิดว่าไม่
เผื่อใจไว้แล้วค่ะเพราะว่าแพทโดนเจาะเลือดไปสามรอบแล้วใช่
แบบนี้ก็คือต้องทุกเดือนเราก็ต้องไปพบคุณหมอ
ใช่ค่ะไปพบคุณหมอ
เออแล้วแล้วตัวตัว
คนที่แบบตัวแปรสำคัญเลยคือตัวเล็กเลย
อาเลส
ใช่เพราะว่าล่าสุดอ่ะพอคุณหมอเขาเหมือนแบบเหมือนประมาณว่าแบบ วันนี้ไม่เก็บนะให้เรากลับบ้านคนที่มีปัญหาคนแรกเลยคือเลส เขาถามเขาเศร้าแล้วก็ถามคุณหมอแล้วก็กระซิบถามแม่ว่า แม่มีน้องไม่ได้แล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากเขาอยากมี
เป็นอะไรไม่รู้แม่ก็บอก โอเคแพทก็บอกว่าเลยต้องใจเย็นๆแม่มีโอกาสอีกเดือนนึง เนี่ยเขาก็หงอยไปเลยคือเขาเห็นคุณหมอแบบพูดซีเรียสแล้วก็เหมือนแบบเหมือนให้เรากลับบ้านอะไรเงี้ย ใช่แล้วก็เหมือนแบบยังไม่ให้เก็บ เขาก็เหมือนแบบกระซิบเราว่าโอเคแม่เป็นอะไร แม่มีน้องไม่ได้แล้วใช่ไหม
เขาไม่ยังไงคะแบบ
คือเขาอะอยากมีน้องเพราะว่าเขาลูกคนเดียวใช่ไหมคะเวลาเขาเล่นเขาก็เล่นแต่กับแพท อะไรอย่างเงี้ยแล้วแพทก็เลยรู้สึกว่า เข้าใจเขาแหละเวลาเขาเจอคนอื่นอ่ะเขาจะ enjoy แล้วเขาก็ไปเห็นคนอื่นที่มีพี่มีน้อง และสนุกอย่างเช่นน้องทีน้องพีอย่างเงี้ยเวลาเขาดู TikTok นะคะเขาจะรู้สึกว่า เขามีเพื่อนเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากให้เรามีน้องมากๆเราก็บอกว่าโอเคโอเค แม่มีเวลาอีกห้าปีลูกใจเย็น
ไม่แล้วคุณหมอให้กินอะไรไหมครับเพื่อเป็นการกระตุ้นฮอร์โมน
ๆบำรุงค่ะ บำรุงเหมือนเรามีลูกเลยอะค่ะบำรุงเลือดบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวพอเดือนหน้าเนี่ยพอแพทไปตรวจอีกรอบนึงถึงจะรู้ว่าแพทจะเริ่มกระตุ้นเข้าเข้าสู่การกระตุ้นได้หรือยัง
ระหว่างฉีดฮอร์โมนเจ็บกว่ากับหาสามีอันไหนยากกว่ากันครับพี่
น่าจะหาสามี ตอนนี้เรื่องเก็บไข่คือได้ใบสองใบไม่ติดละ
เออเออโอเค
แต่สามียากกว่า ใช่ก็ตอนนี้มีผู้ช่วยในการหาแล้วค่ะน้องนับมือหนึ่งพยายามหาให้พี่อยู่แต่ก็ยังไม่ผ่านเลยสักคน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ครับ